เอาไปดีนะครับต้องเสียใจแน่นอน นะครับ แล้วกับซึ้งใจ วันนี้ในหลวงสวรรคตแล้ว เอาไว้ดีครับมาดูอันนี้ก็เถอะครับ
เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม คือถ้อยคำที่พระองค์ทรงให้ไว้ จึงแสนจะโชคดีที่เกิดเป็นคนไทย ได้ภาคภูมิใจเสมอมา ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้ แค่ได้ชมพระบารมีก็ยิ้มทั้งน้ำตา ถ้าหากให้อธิบายเหตุผล นานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชา หวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี
ที่ซึ้งใจมากครับท่านผู้ชม
ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้ฉันโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม ทรงเป็นนิยามแห่งความดี เป็นอันที่มันดีที่เลิศล้ำ
ท่านผู้ชม
สดสวยใสกระจ่างสว่างด้วยธรรม ด้วยน้ำพระทัยที่เมตตา ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยจึงรักพระองค์อย่างนี้ แค่ได้ชมพระบารมี
ได้แล้วท่านผู้ชม
ก็ยิ้มทั้งน้ำตา ถ้าหากให้อธิบายเหตุผล นานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้
ใจมาก
เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชาหวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี
ท่านผู้ชม
ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้จึงโชคดี
เสียใจมาก
ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชาหวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้ จึงโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม
ไอ้มอนครับ นะครับแล้วก็ วันที่ 5 ธันวาคม ของใน วันเกิดในหลวงด้วยครับ เอาแล้วไงครับ ในหลวงสวรรคตแล้ว โอ้ย ไม่น่าเลย บอกให้เลยนะครับในหลวงมีบุญคุณต่อเรามากนะครับ ท่าน ช่วยให้แผ่นดินเราเจริญเติบโต คนยากช่วยเหลือคนยากจน แล้วก็ โครงการพระราชดำริ ที่ในหลวงสร้างขึ้นมาเพื่อ ไม่มี อะไรที่มัน ไม่ดีออกมา นั่นแหละ ครับท่านผู้ชม ตอนนี้สนใจมาก ผมดูโทรทัศน์แล้ว ส่งข่าวกันมาเต็มเลย ไม่รู้ว่า เขาสนใจกันมากร้องไห้กันหมดแล้ว นะครับ เฮ้ย วางนะครับ ขอให้ทุกคน พรุ่งนี้ใส่ชุดสีดำนะครับ แนะนำเลยครับ แค่นี้นะครับจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ <laughs> สวัสดีครับ